ยินดีต้อนรับสู่ The TK Podcast ช่องที่จะพาคุณไปค้นหาวิธีคิดที่ทรงพลัง และพัฒนาไปสู่ความสำเร็จในชีวิต วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องที่สำคัญมาก ๆ ที่จะช่วยให้คุณเติบโตในทุกด้านของชีวิต และมันคือ mindset หรือวิธีคิดที่เรามี หลายคนมักจะมองว่าความสำเร็จนั้นเกิดจากการลงมือทำงานหนักหรือโชคดีที่เกิดขึ้นในชีวิต แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมด สิ่งที่แท้จริงที่ทำให้คนหนึ่งสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้ในทุกสถานการณ์ก็คือ mindset หรือวิธีคิดที่พวกเขามีอยู่ การที่คุณมี mindset ที่ถูกต้องคือการมีมุมมองที่เปิดกว้าง และมองเห็นโอกาสในทุกความท้าทายที่เข้ามา การพัฒนาตัวเองไม่ได้เกี่ยวข้องกับความเก่ง หรือพรสวรรค์ในตัวที่มีมาตั้งแต่เกิดแต่เกี่ยวข้องกับการเลือกที่จะพัฒนาตัวเองในทุกๆวัน Fixed Mindset และ Growth Mindset คือลักษณะทางความคิดที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง คนที่มี Fixed Mindset มักจะมองว่าความสามารถและความเก่งของตัวเองมีขีดจำกัด และไม่สามารถพัฒนาอะไรได้มากกว่านี้พวกเขาเชื่อว่าทุกอย่างในชีวิตเกิดจากสิ่งที่ได้รับมาตั้งแต่แรก หรือการทำอะไรผิดครั้งเดียวก็หมายถึงการล้มเหลว ในขณะที่คนที่มี growth mindset มองโลกในมุมที่ต่างออกไปพวกเขาเชื่อว่าทุกอย่างสามารถพัฒนาได้หากเรามุ่งมั่นที่จะเรียนรู้จากสิ่งต่างๆ และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องแม้ว่าจะเจออุปสรรคที่ใหญ่ขนาดไหนพวกเขาก็มองว่าอุปสรรคคือส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ที่จะพาไปสู่ความสำเร็จ บางคนดูเหมือนจะประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว ในขณะที่บางคนพยายามเต็มที่แต่กลับไม่เห็นผลลัพธ์ที่ต้องการสาเหตุที่ทำให้บางคนเติบโตได้ไม่หยุดคือ mindset ที่พวกเขามี การมีมุมมองที่มองไปข้างหน้า และการไม่ยอมแพ้ต่อความยากลำบากเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขาก้าวไปข้างหน้าได้เสมอ ย้อนกลับไปที่ช่วงชีวิตของชายคนหนึ่งที่เริ่มต้นจากการไม่มีอะไรเลย เขาเป็นเพียงคนธรรมดาในหมู่คนหลายล้านคนในจีนยุคโบราณเขาไม่ได้เกิดมาในครอบครัวชนชั้นสูงไม่ได้มีความมั่งคั่งและเริ่มต้นชีวิตด้วยมือเปล่า แต่เขากลับมองว่าไม่มีอะไรที่เขาทำไม่ได้ หากเขามุ่งมั่นพัฒนาเรียนรู้จากความผิดพลาดที่เกิดขึ้นทุกครั้ง เขาเริ่มต้นจากการเป็นเพียงทหารธรรมดาไม่ได้มีฐานะหรืออำนาจอะไร แต่เขามีความสามารถในการวางแผนที่ยอดเยี่ยม และความสามารถในการสร้างพันธมิตรที่แข็งแกร่ง ชีวิตของเขาเต็มไปด้วยการต่อสู้และความท้าทายที่ยากลำบาก เขาผ่านความพ่ายแพ้หลายครั้ง แต่ทุกครั้งที่ล้มเหลว เขากลับยิ่งมองเห็นความสำคัญของการเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้น วันหนึ่งเขาได้เผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดในชีวิตของเขา การต่อสู้ครั้งนี้จะตัดสินอนาคตของเขาไปตลอดกาลแต่นั่นกลับกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ เขาใช้ประสบการณ์จากความล้มเหลวที่ผ่านมาและเรียนรู้จากมัน จนในที่สุดสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาได้ เขากลายเป็นผู้ที่มีอำนาจมากที่สุดในยุคสมัยนั้น และตั้งตัวเป็นผู้ก่อตั้งราชวงศ์ที่ยังคงยิ่งใหญ่จนถึงวันนี้ สิ่งที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จในที่สุดไม่ใช่แค่การมีทักษะพิเศษ หรือความสามารถทางการทหารที่เหนือกว่าแต่คือ mindset ที่เขามีเขามองทุกอุปสรรคที่เข้ามาเป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโตเขาไม่เคยยอมแพ้ และในที่สุดก็ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าการที่เรามี growth mindset จะช่วยให้เราก้าวไปข้างหน้าได้แม้จะต้องผ่านการต่อสู้ที่ยากเย็นแค่ไหน หากคุณอยากพัฒนา mindset ให้แข็งแกร่งและเติบโตไปข้างหน้าคุณสามารถทำได้ตามวิธีดังนี้ ฝึกมองทุกปัญหาเป็นโอกาส มองทุกปัญหาที่เข้ามาในชีวิตเป็นโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองแม้จะเจออุปสรรค แต่คุณต้องถามตัวเองเสมอว่าสิ่งนี้สอนอะไรให้เราบ้าง เรียนรู้จากความล้มเหลว อย่ากลัวที่จะล้มเหลวเพราะความล้มเหลวไม่ได้หมายถึงจุดจบ แต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิมคุณสามารถเรียนรู้จากมันได้เสมอ และใช้มันเป็นบันไดที่ทำให้คุณเติบโต ตั้งเป้าหมายและมุ่งมั่นทำตามนั้น การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนจะทำให้คุณรู้ว่าอะไรสำคัญสำหรับคุณเมื่อคุณมุ่งมั่นทำตามเป้าหมายที่ตั้งไว้แม้จะเจอปัญหามากมายคุณจะยังคงเดินไปข้างหน้าได้ ฝึกพูดคำพูดบวกกับตัวเองทุกวัน ทุกคำพูดที่คุณพูดกับตัวเองมีผลต่อวิธีคิดของคุณพูดถึงสิ่งที่ดีๆ และสิ่งที่คุณสามารถทำได้ และทุกวันจะเป็นโอกาสให้คุณเติบโตขึ้น วันนี้คุณได้เรียนรู้ว่า mindset สามารถเปลี่ยนชีวิตได้อย่างแท้จริง มันคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดที่เรามีอยู่ ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นจากจุดไหนคุณสามารถเลือกที่จะเติบโตได้ทุกวัน ขอให้คุณก้าวต่อไปและไม่หยุดพัฒนาตัวเอง ขอบคุณที่ติดตาม The TK Podcast อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเราจะเจอกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ